เยอรมันต้องมีสายรัดนิรภัยสำหรับเด็กที่ได้รับอนุมัติตามมาตรฐาน มาตรฐานเขาคือ UNR 44/R129 ไม่ต้องไปจำเลขผมก็อ่านมาเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 12 ปี หรือว่าส่วนสูงน้อยกว่า 150 เซนติเมตร แล้วก็ในเยอรมนีนะฮะ ในเยอรมนีรู้สึกว่าจะเป็นประเทศเดียวที่ประกาศว่าเวลานั่งแท็กซี่ต้องใช้คาร์ซีท อันนี้คือเยอรมัน เยอรมันเนาะมาตรฐานสูงมาก คราวนี้ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปที่สหรัฐอเมริกา ขึ้นชื่อว่าสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกานั้นเขาเป็นแบบสหพันธรัฐนะฮะหรือว่าสหรัฐ ดังนั้นในประเทศเขาจะมีมลรัฐ 50 มลรัฐ แต่ละมลรัฐก็จะมีกฎหมายเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะกฎหมายที่ไม่ได้เป็นกฎหมายเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ ไม่ได้เป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศสงคราม คือกฎหมายที่มันเป็นกฎหมายที่ดูแลชีวิตทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นหน้าที่ของผู้ว่าการรัฐแล้วก็สภาของรัฐในการออก ดังนั้นคาร์ซีทสำหรับเด็กในอเมริกานั้นต้องไปพิจารณาว่าคุณอยู่ที่รัฐไหนผมยกตัวอย่าง ถ้าคุณเป็นเด็กที่อยู่ที่รัฐเซาท์ดาโกตา ที่เซาท์ดาโกตานั้นจะต้องมีคาร์ซีทสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 4 ปีฮะ และมีน้ำหนักน้อยกว่า 40 ปอนด์ อันนี้อายุเขาจะต่ำกว่าเรา 2 ปีของเรานั้น 6 ปี ในขณะที่รัฐเทนเนสซีนั้นกำหนดให้มีคาร์ซีทสำหรับเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 8 ปี รวมถึงมีข้อกำหนดสำหรับคาร์ซีทแบบหันไปทางด้านหลังของรถยนต์ด้วยนะฮะ แล้วก็ในรัฐส่วนใหญ่นั้นการเดินทางบนแท็กซี่ที่อเมริกา ทุกๆรัฐเลยนะฮะ ยกเว้นแคลิฟอร์เนีย แท็กซี่ ไม่ต้องมีคาร์ซีท แต่ถ้าคุณเข้าแคลิฟอร์เนียเมื่อไหร่ คุณจะต้องใช้คาร์ซีทไม่เช่นนั้นตำรวจที่แคลิฟอร์เนียจะจับคุณ อ่ะเนี่ยมันก็ทำความเข้าใจกันเป็นแบบนี้นะฮะ แวะที่ญี่ปุ่นหน่อยนะฮะ กฎหมายที่ญี่ปุ่นนั้นดันไม่ได้เข้มข้นเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของคาร์ซีทมากนักนะครับ แต่ว่ามีแนวปฏิบัติให้ใช้ตามกันก็คือให้ใช้คาร์ซีทแบบหันหน้าไปทางด้านหลัง ก็คือคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อน จนกว่าเด็กจะอายุครบ 2 ปี 1 ปีจากตั้งแต่แรกเกิดถึง 2 ปีหันไปด้านหลังหมดเลย นะฮะหรือมีน้ำหนักไม่เกิน 9 กิโลกรัม ส่วนคาร์ซีทที่หันไปด้านหน้านั้น จะใช้สำหรับเด็กอายุ 4 ขวบขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ4ขวบขึ้นไปถึงได้รับอนุญาตให้นั่งรถแบบผู้ใหญ่ นะครับ แล้วก็ให้ใช้ booster seat จนกว่าเด็กนั้นจะอายุเกิน 8 ปีขึ้นไป ขอเอาฟิลิปปินส์ได้ไหมเพราะเพิ่งผ่านการเลือกตั้งประธานาธิบดีมา เอาเรามาเอาประเทศที่มาตรฐานใกล้ๆเราบ้างหน่อยดีกว่า เราเล่าประเทศที่มาตรฐานเขาสูงกว่าเราเราขอเอาประเทศที่ใกล้ๆกับเราก็คือเอาฟิลิปปินส์บ้างครับคาร์ซีทที่ฟิลิปปินส์ต้องมีเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมของฟิลิปปินส์ คาร์ซีทเป็นประเภทหันหน้าไปทางด้านหลังของรถ แล้วก็หันหน้าไปทางด้านหน้าของรถ มีหมดเลยกำหนดมาตรฐานไว้หมด ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีใช้ฮะ น้ำหนักและส่วนสูงของเด็กนั้นเป็นไปตามที่ผู้ผลิตระบุ ส่วนคาร์ซีทประเภทเบาะนั่งเสริมใช้กับเด็กอายุไม่เกิน 12 ปี ส่วนสูงไม่เกิน 150 เซนติเมตร คราวนี้มาดูบทข้อบังคับบ้าง ข้อบังคับก็คือกรณีฝ่าฝืนนะ จะต้องถูกปรับ1,000 เปโซ ความผิดครั้งแรก ผิดครั้งที่ 2 2,000 เปโซ ผิดครั้งที่ 3 5,000 เปโซ ผิดครั้งต่อไปยึดใบอนุญาตขับขี่รถยนต์แล้วก็ถูกปรับ อ่ะ อันนี้คือฟิลิปปินส์ ขอปิดท้ายขอสิงคโปร์แล้วกันฮะ เป็นชาติใกล้เราแต่มาตรฐานสูงกว่าเราหน่อย อนุญาตให้ใช้คาร์ซีทแบบหันไปทางด้านหลังของรถยนต์กับเด็กอายุไม่เกิน 9 เดือน เห็นไหมไอ้หันหน้าหันหลังนี่สำคัญนะ คุณจะเห็นว่าบางประเทศต้องอายุเกิน 2 ขวบไปแล้วถึงได้รับการอนุญาตให้นั่งด้านหน้า บังคับเด็กยากมากเพราะเด็กบางคนขวบกว่าๆเริ่มวี้ดว้ายแล้ว <laughs> อยากหันไปทางด้านหน้าอยากเห็นวิวให้มันมากกว่านี้นะฮะ ส่วนคาร์ซีทแบบหันไปทางด้านหน้ารถยนต์นั้นจะใช้กับเด็กที่อายุไม่เกิน 4 ปีนะครับ ในกรณีที่ผู้ปกครองไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ที่นี่ขึ้นชื่อว่าสิงคโปร์ ดินแดนที่ซีวิไลแต่การลงโทษนั้นไม่ค่อยซีวิไลเท่าไหร่ <laughs> การลงโทษที่สิงคโปร์หนักครับ ใครฝ่าฝืนกฎหมายตรงนี้เสียค่าปรับ1,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ตีเป็นเงินไทย 24,000 บาท โดยประมาณ ปรับสูงมากแล้วอาจต้องโดนจำคุกอีก 3 เดือน แท็กซี่ที่สิงคโปร์ไม่ต้องใช้คาร์ซีทนี่คือกฎหมายในต่างประเทศนะฮะ จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญนะฮะคือส่วนสูง ไม่ใช่ตัวอายุนะฮะ เพราะว่าเด็กเด็กที่มีความสูงเกิน 135 มันไม่มีทางจะเป็นเด็ก 2 ขวบไปได้ มันไม่มีทางจะเป็นเด็ก 3 ขวบไปได้ มันไม่มีทางจะเป็นเด็ก 4 ขวบไปได้นะ5 ขวบเพราะแต่พอ 6 ขวบขึ้นไป 5 ขวบ 6 ขวบขึ้นไปบางทีเด็กมันโต แล้วมันเกิน 135 แล้ว ก็สามารถที่จะใช้เข็มขัดนิรภัยแบบธรรมดาได้แล้วก็ใช้